อ่ะสวัสดีครับทุกคนอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ TikTok Ads by เชียงนะครับ อันนี้นะครับเป็นอ่าคลิปพิเศษนะครับที่ผมทำมาเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับอัปเดตเนื้อหานะครับของ TikTok Pixel นะครับ เพราะว่า TikTok Pixel ตอนเนี้ยมันมีหลายรูปแบบหลายหน้าตามากนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับของ TikTok Pixel ตอนเนี้ยมือใหม่หลายคนเนี่ยติดมากเลยนะครับว่าว่าเพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันไม่เหมือนของเดิมนะครับ หลายคนตกใจนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ไม่รู้จะทำติด Pixel อย่างไรให้ให้มันติดสำเร็จนะครับ วันนี้นะครับผมไปผมก็เลยไปเปิดบัญชีใหม่นะครับ ผมก็พบว่า TikTok Pixel เนี่ยมันอัปเดตใหม่จริงๆนะครับ อัปเดตใหม่จริงๆ ผมก็เลยเหนื่อยขึ้นนะครับ เหนื่อยขึ้นเพราะว่าผมต้องมานั่งมาอัดคลิปวิดีโอนะครับ อัปเดตให้กับทุกคนนะครับอ่าวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตเนื้อหานะครับ เรื่องของการติด Pixel นะครับ ซึ่งหน้าตา ยู ไอ นะครับ ยู ไอ คืออ่า user user อ่าทางรูปแบบของ TikTok เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ จำชื่อไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ขออนุญาตแชร์ไออ่าแชร์ได้เลยเนาะอ่าอันนี้นะครับวิธีการนะครับติด Pixel รูปแบบใหม่นะครับ ก็คืออันดับแรกไปที่ Asset นะครับ อันนี้คือ TikTok Ad นะครับ TikTok for Business นะครับ ให้มาที่ Asset นะครับ แล้วก็ไปที่ Event นะครับ ไปที่ Event โอเค พอมาที่ Event นะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เป็น Event Manager นะครับ พอถึง Event Manager นะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดเข้าไปที่เว็บไซต์ Pixel นะครับ ย้ำอีกทีเว็บไซต์ Pixel ใครตามไม่ทันดูย้อนหลังเอานะครับแอบกดกอได้นะครับ เว็บไซต์ Pixel พอกดเว็บไซต์ Pixel อันนี้ผม test เรียบร้อยแล้วว่ามันติดมันใช้ได้นะครับ ผมถึงเอามาสอนในตอนนี้นะครับอ่าพอกดเข้ามาที่เว็บไซต์ Pixel แล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาคนที่ทำแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าคนที่ยังไม่ทำมันจะไม่มีสาม test นี้นะครับสำหรับคนที่ test แล้วอ่าคนที่ยังไม่ทำให้กดคำว่า create pixel มันจะมี create pixel อยู่ตรงกลางนี้ให้กดคำว่า create pixel นะครับพอกด create pixel หน้าตามันจะไม่เหมือนไม่เหมือนเดิม ปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยแต่ใช้ได้เหมือนกันอ่ะผมจะ test อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะเขียนว่า test สามนะครับ ตั้งชื่อเลยครับ test อ่า test สามและ test ครั้งที่สี่นะครับ แล้วกดคำว่า manually install pixel code นะครับ manually install pixel code อันนี้นะครับ manually นะครับ install pixel code อ่าพอกดเสร็จให้กด next ครับ พอเก็บกด next เสร็จนะครับ ให้เลือกคำว่า standard mode นะครับ standard mode แล้วกด create อ่าพอ create เสร็จเห็นไหมหน้าตามันไม่เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องหน้าตามันไม่เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ ถ้าคนเป็นแบบเก่าให้ไปดูคลิปวิดีโอ อ่าเดี๋ยวผมแปะไว้นะครับ ผมแปะไว้คลิปวิดีโอเก่าของผมนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบเก่า อันนี้คือหน้าตาแบบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม โอเคสำหรับคนที่ใช้อ่า WordPress หรือว่าสร้างเว็บไซต์เนี่ยอาจจะ copy code ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ทำ sale page นะครับทำ sale page ตอนนี้นะครับมันให้ verify pixel code วิธีการ verify นะครับ เราต้องไปเอา เราต้องไปเอาโค้ดก่อนนะครับ วิธีการนะครับให้กดดาวน์โหลด pixel code ก่อนนะครับ ให้กดดาวน์โหลด pixel code พอกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นรหัสมา ทีนี้เรากดคลิกนะครับ เรากดคลิกรหัสนะครับ เรากดคลิกด้านล่างนะครับ ที่เราดาวน์โหลด อ่า เราเปิดตัวที่เราเราดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ พอกดเปิดมาเสร็จนะครับ มันจะมีโค้ดนะครับ ผมมันจะมีโค้ดอยู่ อ่า เดี๋ยวผม share screen ผมไม่แน่ใจว่ามันจะแชร์ได้ไหมนะ อ่า มันจะมีโค้ดขึ้นมานะครับ มันจะมีโค้ดขึ้นมา มันเป็นหน้าต่างพิเศษนะ อ่ะ หน้าต่างนี้นะครับ โอเค มันจะมีโค้ดแบบเยอะแยะมากมายเลย ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เลือกโค้ดตรงนี้นะคำว่า C ตรงนี้นะครับ ตรงกดตรงคำว่าโหลดตรงนี้นะ ให้เราเลือกเฉพาะตัว C นะครับ จนไปถึงศูนย์นะครับ ตั้งแต่ตัวฟันหนูครับ ฟันหนูอันเดียว ฟันหนูแหว่งนะครับ ฟันฟันหนูอันนึงนะ เครื่องหมายเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ ให้เลือกตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ตัว C ตัวนี้นะครับ ไปจนถึงศูนย์นะครับ C ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ C ก็ได้แล้วแต่คนนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ แล้วกด copy นะครับ ให้กด copy พอกด copy เสร็จไปที่ sale page นะครับ ไปที่ sale page ไปที่ sale page เลยนะครับ ไปที่ sale page สักครู่ sale page sale page โอเค อ่า ไปที่ sale page นะครับ ให้กดวางตรง TikTok Pixel ไอ ดี นะครับ ให้กดวางตรง TikTok Pixel ไอ ดี พอกดวางเสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ พอกดวางเสร็จแล้วกดบันทึก อ่า พอกดบันทึกเสร็จนะครับ เราไปคัดลอกนะครับ คัดลอกลิงก์มา อ่า คัดลอกมา คัดลอกลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ กดคัดลอกลิงก์ ยู อาร์ แอล มาเสร็จแล้วกดวางนะครับ เอาลิงก์ ยู อาร์ แอล เสร็จแล้วกดวาง แล้วกดคำว่า verify อ่า พอกด verify เสร็จ เห็นไหม Pixel Code verify สำเร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเราติดตั้ง Pixel เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราต้องไปติด Event นะครับ เรา verify เรียบร้อย ทีนี้เราต้องไปติด Event อ่า วิธีต่อมาคือเรากด next ได้เลยครับ กด next ได้เลย อ่า ขั้นตอนจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มาดูนะครับ อันนี้คือแบบใหม่เลย ใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งอัปเดตมา สอง วัน ผมอัปเดตให้ทุกคนก่อนเลยนะครับ โอเค วิธีการติดอีเวนต์เหมือนเดิมนะครับ เราจะติดอีเวนต์อยู่ สี่ อีเวนต์ด้วยกันนะครับ หน้าตามันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ หน้าตาไม่เหมือนเดิม แต่ติดเหมือนเดิม โอเคนะ อ่ะ อันแรกนะครับที่เราจะติดคือ E U อ่า event ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล event คืออะไร ยู อาร์ แอล event คือ อันนี้คือสำหรับคนที่อ่า destination ยู อาร์ แอล อ่า ถ้าจำอันเก่าได้จะเป็น destination ยู อาร์ แอล destination ยู อาร์ แอล คือเราไปเปิดคลิปวิดีโอ อ่า เราไปเปิดลิงก์นะครับ เปิดลิงก์เมื่อไหร่มันจะนับหนึ่ง event ทันทีนะครับ เปิดลิงก์เมื่อไหร่มันจะนับหนึ่ง event ทันที ฉะนั้น คนที่จะใช้อ่า ยู อาร์ แอล event ได้ก็คือคนที่เข้ามาดู page view ของเราอ่าเข้ามาดูอ่าเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราจะใช้คำว่า ยู อาร์ แอล event นะครับ กด enter ยู อาร์ แอล นะครับ กด enter ยู อาร์ แอล หน้าตามจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราเลือก event type นะครับ event type เราจะเลือกเป็น view content นะครับ view content เนื่องจาก page view มันไม่มีแล้วนะครับ ให้เราเลือกเป็น view content view content คืออะไร view content คือคนที่คลิกเข้ามาชมเว็บไซต์เรานับเป็นหนึ่ง event นะครับ คนที่เข้ามาชมเว็บไซต์เรานับเป็นหนึ่ง event เรากดคำว่า view content อ่ากด view content เสร็จนะครับ ให้วาง ยู อาร์ แอล นะครับ ให้วาง ยู อาร์ แอล วาง ยู อาร์ แอล คืออะไร ไป copy นะครับ ไป copy คัดลอกลิงก์มานะครับ คัดลอกลิงก์ ยู อาร์ แอล มาเสร็จแล้วกดวางนะครับ พอกดวางเสร็จนะครับ อันนี้คือติดตั้ง ยู อาร์ แอล อ่า event view content เกือบเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งเกือบเสร็จแล้วนะครับ ให้กด advanced setting นะครับ ให้กด advanced setting ทีนี้ส่วน event อันนี้นะครับไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ measure return ไม่ต้องไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ ให้ติ๊กคำว่า once นะครับ once ความแตกต่างระหว่าง every กับ once every คือเราคลิกไป สิบ ครั้งมันนับ สิบ ครั้ง แต่ถ้า once คือเราคลิกไปครั้งเดียวมันนับแค่ครั้งเดียว ฉะนั้นเราให้ติ๊กคำว่า once นะครับ โอเค view content เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือติดตั้ง view content คือคนที่เข้ามาชมเว็บไซต์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อันต่อมานะครับที่ผมจะทำนะครับก็คือติดตั้ง click button คนที่คลิก add line นะครับ คนที่คลิก add line กับคนที่ add to cart add to cart คนที่คลิกสั่งซื้ออ่าคนคลิก add line กับคลิกสั่งซื้อ ฉะนั้นเรากด add web element นะครับ กด add web element ทีนี้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมาแล้วนะเว็บไซต์ของเราจะโชว์ขึ้นมาทันทีสำหรับคนที่ยังไม่ดาวน์โหลด TikTok Pixel Helper นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ดาวน์โหลด TikTok Pixel Helper มันจะขึ้นคำว่า TikTok Pixel Helper ให้กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็นำเข้าไปสู่ Chrome นะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดแล้วนำเข้าไปสู่ Chrome อ่าพอกดดาวน์โหลดนำเข้าไปสู่ Chrome เสร็จมันจะขึ้นนะครับ มันจะขึ้น มันจะขึ้น Pixel Helper ของเราอ่า TikTok Pixel Helper แบบนี้นะครับ ถือว่าถูกต้องนะครับ ถือว่าถูกต้อง จะอยู่มุมด้านขวานี้นะครับ อันนี้คือ View Content นะครับ View Content เราทำยังไงอ่าเรายังไม่มี Event ทีนี้อ่าการติด Event ของการคลิกนะครับอ่าการคลิกนะครับ เราเอาเมาส์นะครับ เราเอาเมาส์นะครับ ไปคลิกตรงปุ่ม Add Line อ่ามีกี่ปุ่มนะครับ คลิกให้หมดนะครับ มันจะถามว่า add this element นี้ไหม tag ตัวนี้ไหม เราบอกว่าใช่อ่ากด yes เลย มีกี่ปุ่มคลิกให้หมดนะครับ มีกี่ปุ่มคลิกให้หมดอ่าผมผมมีแค่ สอง ปุ่มนะครับ โอเค เราจะคลิกปุ่ม add line กับกลุ่มปุ่มกดเบอร์โทรนะครับ คลิกปุ่ม add line กับกลุ่มปุ่มกดเบอร์โทร ฉะนั้นถ้ามีกี่ปุ่มคลิกให้หมดนะครับ คลิกให้หมด เพราะว่าเราถือว่าคนที่คลิก add line คลิกเบอร์โทรนะครับ จะเป็นหนึ่ง อีเวนต์ของเรา โอเคนะ ฉะนั้น อีเวนต์ที่เราเลือกนะครับ อีเวนต์ที่เราเลือกจะเป็น click button นะครับ click button click button นี้คือการที่คนสนใจ add line มาสอบถามเรานะครับ คลิก event type ตรงนี้นะครับ event click button คือคนที่สนใจ add line นะครับ เข้ามาสอบถามเรา อ่า โอเคนะ อันนี้ อีเวนต์แบบใหม่ บางคนยังงง Pixel ให้ไปดูคลิปเก่าก่อนนะครับ บางคนว่างงว่าแบบ Pixel คืออะไร Pixel คือการติดตามลูกค้าที่เข้ามาชมเว็บไซต์เรานะครับ ฉะนั้นเราจะติดแค่ สี่ อีเวนต์สำหรับ e-commerce นะครับ e-commerce ผมมาติด สี่ อีเวนต์คือ หนึ่ง view content สอง click button สาม นะครับ สาม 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 ถ้าเราจะ add อีกหนึ่ง event ให้กด add web element นะครับ ให้กด add web element อ่า พอกด add เสร็จนะครับ ให้เรากดคลิกเหมือนเดิม คลิกเหมือนกันนะครับ คลิกคำว่า เนี่ย พอเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ชี้คำว่าสั่งซื้อหนังสือ TikTok เงินล้านนะครับ เรากดตึ้ง แล้วกด yes นะ มันจะแท็กให้อัตโนมัติเลยนะครับ อ่า ถ้ากดอีกปุ่มหนึ่ง ผมเอาเมาส์ไปชี้นะครับ หน้าผมบังใช่ไหม อ่า หน้าผมบังนะ โอเค ผมเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ไปชี้ด้านล่างนี้นะครับ มันจะขึ้นแถบสีน้ำเงิน อ่า ให้กดตึ้ง แล้วกดคำว่า yes นะครับ ทีนี้ event type เราจะเลือกว่า add to cart นะครับ add to cart โอเคนะ พอเลือก add to cart เสร็จ ผมทำเสร็จ สาม event ละ event สุดท้ายนะครับ event สุดท้ายคือ complete payment นะครับ complete payment คือเราจะให้ทุกคนนะครับ ลูกค้าที่ซื้อเสร็จแล้วเนี่ยไปหน้าขอบคุณนะครับ ไปหน้า thank you หรือหน้าขอบคุณ เราจะเลือกคำว่า enter ยู อาร์ แอล keyword นะครับ เราจะเลือกคำว่า enter ยู อาร์ แอล keyword นะครับ ให้เลือก enter ยู อาร์ แอล keyword พอเลือกเสร็จนะครับ event type ตรงนี้นะครับ จะเลือกคำว่า complete payment นะครับ complete payment นะครับ complete payment ตรงนี้ ยู อาร์ แอล ที่เราจะใส่นะครับ ให้เราใส่คำว่า slash นะครับ ให้เราใส่คำว่า slash นะครับ slash พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ success นะครับ success โอเค slash success นะครับ success ถูกไหมเนี่ย success success ผมพิมพ์ถูกใช่ไหม <laughs> โง่โง่นะครับ success นะครับ โอเค C อีกหนึ่งตัวนะครับ ลืมนะครับ อ่า ไม่มีหน้ามันขึ้นคำว่า โอเค โชว์เลยครับ โชว์ อ่ะ ยู อาร์ แอล พิมพ์คำว่า slash success นะครับ S U C C E S S อ่า ทีนี้เราจะติด event ทั้ง สี่ event เสร็จเรียบร้อย แค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จริงไม่จริง จริงครับ เราให้เรากด complete setup ได้เลยนะครับ ให้เรากด complete setup ได้เลย พอเรากด complete setup เสร็จ ปึ้ง ทีนี้อ่ะอันนี้เป็น questionnaire นะครับ ถ้าคุณไม่ชอบนะครับ เราก็บอกว่า very นะครับ very dissatisfied satisfied นะครับ แล้วก็กลางๆแล้วกันกลางๆ อ่า มันมันก็ยังดูยุ่งยากนะ what can be improved with pixel ก็มันดูยุ่งยากอยู่ก็อ่ะ pixel code verification แล้วกันนะ มันดูแบบหาโค้ดยากอ่ะ อ่า ทีนี้พอเราติดเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถทำอีเวนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ test event นะครับ ตอน test event โอเค ตอน test event นะครับ มันคือเมื่อวานผม test เนี่ย มัน test ไม่ติดนะครับ แต่มันใช้ได้ มัน test ไม่ติดแต่มันใช้ได้ งงไหม ไม่งงนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องไม่งง อ่า ผม test นะ ผมเอา เอา เอาลิงก์มาใส่นะครับ เวลา test event นะครับ เราไปเอาลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ หรือลิงก์ sale page ของเราเนี่ย มาใส่ตรงนี้นะครับ พอใส่ตรงนี้เสร็จเจ็ดกด เสร็จกด generate คิว อาร์ code ทีนี้ผมไม่รู้ว่าว่าวันนี้มาติดไหมนะครับ เดี๋ยวผม test ดู ถ้าติดก็ดีนะครับ ถ้าไม่ติดก็แต่มันใช้ได้ เพราะมัน verify ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันใช้ได้ มัน verify ไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ติดก็ไม่เป็นไร แต่มัน verify ตอนแรกเราจำได้ไหม ตอนที่เราเอา ยู อาร์ แอล มาใส่เนี่ย มัน verify เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้น อีเวนต์ติดนะครับ อีเวนต์ติด เพราะว่าผมลองยิงโฆษณาแล้ว มีคน add ไลน์ มีคนมาสั่งซื้อแล้ว แสดงว่ามันติด มันใช้ได้นะครับ มันใช้ได้ ฉะนั้นวันนี้นะครับ คือการติด อีเวนต์แบบใหม่นะครับ อีเวนต์แบบใหม่ อ่า ติด Pixel แบบใหม่ ผมทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง อ่า ผมทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง Pixel คืออะไร Pixel คือตัวติดตามลูกค้านะครับ ตัวติดตามลูกค้า ถ้าเราไม่ติด Pixel ผมจะไม่ให้ยิงโฆษณาใน TikTok เลย ถ้าเราไม่ติด Pixel ผมจะไม่ให้ยิงโฆษณาใน TikTok เลย เพราะเราจะไม่สามารถวัดผลอะไรได้เลยนะครับ เราจะไม่สามารถวัดผลอะไรได้เลย ผมถึงให้ติด Pixel ก่อน แต่เนื่องจากครั้งนี้นะครับ Pixel มันหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แปะเปลี่ยนแปลงไปทำให้ผมต้องมาอัดคลิปใหม่นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ผมมี สอง คลิปวิดีโอนะครับ มีแบบเก่ากับแบบใหม่ ลองไปดูนะครับว่าคุณเป็นแบบเก่าหรือเป็นแบบใหม่นะครับ สามารถทำได้เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้นะครับ ใครที่ทำไม่ทันนะครับ ลองทบทวนย้อนหลังนะครับ แล้วกด อ่า ลองทบทวนย้อนหลัง ดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ลง YouTube แอ <laughs> อ่ะ และอย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้ผมด้วย ถ้าใครดูแล้วแบบมันเร็วเกินไป หรือมันยังไง หรือมันแบบไม่เคลียร์ตรงไหนนะครับ อยากจะมาสอบถามก็มาสอบถามได้ที่ at tiktokads นะครับ at tiktokads อ่า แล้วผมมีหนังสือนะครับ มีหนังสือ อ่า ไม่ได้หยิบมานะครับ หนังสือ TikTok Ad เงินล้านนะครับ ที่ผมสร้างเงินล้านได้จริงๆนะครับ ก็อย่าลืมไปสั่งซื้อนะครับ หนึ่งเล่ม สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ได้ทั้งหนังสือและได้ทั้ง อีบุ๊กด้วยนะครับ แล้วคอร์สนะครับ ก็จะมีจัดเดือนละครั้ง อ่า รอบนี้นะครับ รอบตุลาจะจัด จะจัดวันที่ เก้าถึงสิบ ตุลา อ่า เก้าถึงสิบ ตุลา ก็คอร์ส สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ แถมหนังสือ แถม อีบุ๊กให้นะครับ แล้วก็แถมเซลเพจให้ หนึ่ง เดือนนะครับ คุ้มมากๆนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้ก่อนอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ไม่อยากให้ดูนานนะครับ ดู ช้าๆ ค่อยๆดู อ่า โอเค ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วถ้ามีอะไรอยากสอบถามนะครับ at tiktokads แอด ไลน์ เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ